มะเร็งเต้านมเนี่ยรักษากันไม่กี่เดือนก็เสียชีวิต
ถ้าพรุ่งนี้เราไม่เจอกันก็คือเราลากันแล้วนะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ดูแลสุขภาพอะไรอยู่มาวันหนึ่งก็มาคำดูเอ๊ะเหมือนเจออะไรก็เล็กๆดูท่าจะไม่ค่อยดีไปตรวจแล้วหมอก็เลยว่าจะผ่าตัดคีโมฉายแสงเราก็เลยปรึกษากันว่าเราจะไม่ทำคุณพ่อบอกว่าเห็นรักษากันไม่กี่เดือนก็เสียชีวิตเราจะทำยังไงผมก็บอกว่าไอ้มะเร็งเต้านมเนี่ยเริ่มรู้ว่าเป็นจนถึงเสียชีวิตอยู่ได้12ปีคุณพ่อก็บอกว่าเราเอางั้นดีกว่า
ตอนนั้นคือใจก็กลัวกลัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเวลาคีโมเนี่ยดูมันทรมานมากมากกว่าคนที่ไม่ได้รักษาเราก็เลยบอกว่าเอายังไงก็คงต้องตายแต่ว่าเราก็ขอบอกว่าเอาแบบอยู่สบายดีกว่าที่จะต้องแบบทรมานติดเตียงแล้วก็ค่อยๆตายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตัดสินใจเลยคือไม่เอาเขาถามว่าตัดสินใจให้ดีนะว่าจะไปรักษาไหมคือพร้อมที่จะพาไปแต่เราก็คิดว่าไม่เอาอะอยู่ไปแบบนี้ดีกว่า
สิ่งที่เราให้ได้มากที่สุดก็คือกำลังใจเราก็บอกว่าเนี่ยถ้าบอกว่ารักษาวันนั้นเนี่ยนะไม่ปีเราก็จากกันแล้วแต่นี่เราก็อยู่มา5ปี6ปีแล้วนะก็จะอยู่ไปเรื่อยๆยัน12ปีหมดเวลาเราก็คิดว่าน่าจะมีสิ่งดีๆในอนาคตข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีอะไรที่มันทันสมัยกว่าคีโมไม่มีเราก็จะยื้อกันไปเราก็ดูกันไปอย่างเงี้ยอย่างน้อยนะเราก็จะอยู่ได้10กว่าปีจนถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยเขารักษาจะไม่ได้แล้วเวลามันหมดไป11ปีเนี่ย
คือช่วงนั้นอ่ะก้อนเนื้อมันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแล้วมันก็จะเป็นถุงน้ำที่มันหล่อเลี้ยงที่ก้อนเนื้อมะเร็งมันก็จะทำให้เต้าโตขึ้นแล้วก็มีแผลผุพองแล้วพอไม่กี่วันต่อมามันก็โตขึ้นอีกมันจะเป็นก้อนเนื้อดันขึ้นมาคือเราเจาะมันไม่ได้แล้วเจาะไม่ได้แล้วพอมันลามไปตรงอื่นมันก็ทำให้โตขึ้นอีกโตขึ้นเราก็ไม่รู้จะเจาะตรงไหนเพราะกลัวจะไปโดนเส้นเลือดคือตอนคืนเป็นตะคริวมากแล้วก็ไอมากแล้วคุณจานก็จะมาจับมือผมว่าถ้าพรุ่งนี้เราไม่เจอกันก็คือเราลากันแล้วนะ
เสร็จแล้ววันนั้นก็เลยดูเรื่องของ Opportunity Day พอดีเปิดมาไม่ทันก็มาเจอดร.พิเชษเนี่ยพูดทิ้งท้ายก่อนจบพอดีแล้วก็เรียกว่าโชคยังเข้าข้างมาเปิดมาถึงปั๊บจะได้ยินจบพอดีว่ามะเร็งรักษาได้ผมก็เลยตอนเช้าผมก็รอรอรอเป็นรอวันจันทร์ปุ๊บผมก็มาที่ตึกก็มาหาอาจารย์อาจารย์จะเป็นคน น่ารักมากทั้งที่ถ่ายรายการอยู่ผมถามพนักงานแล้วพนักงานบอกว่าวันนี้ไม่รับแขกด้วยความรักภรรยาห่วงภรรยาเพราะว่ามะเร็งเนี่ย1 นาทีมีค่า ซึ่งเราไม่สามารถจะรอได้อาจารย์ก็เป็นคนน่ารักมากก็บอกมีอะไรเหรอบอกเนี่ยมีเคสหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยบอกให้หยุดถ่ายก่อนก็เลยคุยกันว่าจะต้องรีบอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลามันมีค่า ผมก็เลยก็กลับไปก็เอาผลิตภัณฑ์ให้ภรรยาทาน
ก็คือตอนที่ลองเนี่ยก็บอกซื้อไหนๆก็ซื้อมาแล้วแต่ใจก็คิดว่ายังไงก็ไม่รอดเราก็บอกว่ากินก็กินกินเข้าไปเขาก็คอยแบบว่าพอหนึ่งวันอุ้ยดีขึ้นเปล่าบอกไม่ใช่ยาวิเศษนะกินเข้าไปแล้วจะหาย ก็คือก็พูดแบบขำๆกันอยู่ว่าไม่ใช่ยาวิเศษนะพอวันที่2ก็ถามอีกวันที่3ก็ถามอีกแต่ใจเราก็คิดเอ๊ะพอวันที่3เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันหายใจดีขึ้นแต่พอวันที่5เนี่ยเรารู้สึกด้วยตัวเองเราว่าปกติจะขึ้นบันได3ขั้นแล้วก็พักพอวันที่5เนี่ยเราก้าวขึ้นบันไดเราก็โอ๊ยทำไมก้าวขึ้นแล้วมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแบบใจจะขาดเราก็เลยทดลองก้าวขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นบนเลยอะ
คือเต้านมเนี่ยมันอยู่ไปได้ถึง 10 ปี ตามสถิตินะ คือจะเสียชีวิตตอน 10 ปีประมาณนี้เกินไม่เกินนั้น แต่ว่ามันจะทรมานขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเริ่มรักษาแล้วก็โชคดีก็หาย แต่หายแป๊บเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ ยิ่งวิธีการปัจจุบันก็คือเคมีบำบัดฉายแสงมันหายชั่วคราว มันจะกลับมาเป็นใหม่ มาเป็นรอบสองนี่รักษายากมาก คือเรากระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน 2 เม็ดที่เรากระตุ้น คือเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 สองตัวเนี้มันจะไปกระตุ้นสารที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ในขณะเดียวกันมันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่ง เม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตฝรั่งเขาเรียก killer T cell เราตั้งชื่อเพื่อให้คนไทยรู้จักกันว่าเซลล์ทีพิฆาต แล้วเซลล์ทีพิฆาตเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือกำจัดเซลล์ผิดปกติ เซลล์ผิดปกติหมายเซลล์มะเร็งเซลล์ที่ติดเชื้อทั้งหลายแหละ แล้วเข้าไปเจาะรูด้วยสารพอร์ฟิรินแล้วก็พ่นสารแกรนซามก็ย่อยสลายไปเลย กลายเป็นจุนไปเลย
ก็คนที่เป็นเนี่ยไม่ว่าจะมากหรือน้อย ก็อยากให้สู้ๆอาจารย์พิเชษเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้ชีวิตใหม่แก่เรา ไม่ใช่ตรงนั้นอาจารย์ให้ชีวิตของภรรยาคืนมา ขอบคุณมากๆขอบคุณอาจารย์ ที่ให้ชีวิตภรรยา
ขอบคุณอ้อ ขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้ผมมีความสุขนะ
ค่ะ ค่ะ